ทนายตั้มษิทรา เบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ล่าสุดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 ระบุว่าผมอยู่กับมหากาพย์มวยล้มต้มคนดูมาไม่รู้กี่เรื่องแล้วกับบุคคลนี้จนขึ้นโรงขึ้นศาลจนผมชนะคดีเพราะถูกอีกฝ่ายดิสเครดิตผมพูดได้คำเดียวถ้าเขามีหลักฐานเขาเปิดไปแล้วครับผมเข้าใจประชาชนทุกคนที่ตื่นเต้นและรู้สึกมีความหวังที่ใครสักคนยื่นมือเข้ามาช่วยแต่พวกคุณต้องเข้าใจว่าคดีความต่างๆศาลเขาตัดสินด้วยหลักฐานไม่ใช่กระแสและมีคนมากมายที่กระโจนเข้ามาในคดีเพราะต้องการพื้นที่สื่อถ้าคุณไม่ตื่นรู้คุณก็กลายเป็นเครื่องมือให้เขาใช้ผมยินดีที่จะเข้ามาช่วยแต่แรกแต่ในเมื่อครอบครัวเขาปฏิเสธและเทผมทิ้งไว้กลางทางผมจึงทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ครับนอกจากการสนับสนุนการตรวจสอบคัดค้านเพื่อให้ข้อมูลมันเป็นจริงที่สุดก็คือหน้าที่ของประชาชนและทนายที่ดีเช่นกันการเฮตามกันไปง่ายที่สุดไม่ต้องเสี่ยงให้คนมาด่าไม่ต้องกังวลทัวร์มาลงแต่ผมมีจุดยืนของผม Critical Thinking และความจริงสำคัญที่สุดครับทั้งนี้ทนายตั้มยังตอบคอมเมนต์ด้วยว่าผมชอบที่ผมพูดคุณก็อวยผมผมคิดไม่เหมือนคุณคุณก็ด่าผมเป็นแบบนี้มาตลอดหลายปีแต่ผมคนปากตรงกับใจผมยอมที่จะพูดความจริงแล้วให้พวกคุณโกรธดีกว่าโกหกแล้วให้คุณชอบถ้าเบื่อกับการพูดจาดึงสติของผมก็พักเข้าเพจผมไปก่อนไว้คดีหน้าเจอกันครับลูกเพจผมตัวจริงต้องฉลาดและทันเกมเราผ่านร้อนผ่านหนาวกันมานานเข้าใจกันดีใช่ไหมครับ